Smartphone รุ่น realme X ห้าสิบ Youth Edition จัดเต็มให้กล้อง หก ตัวในเครื่องเดียว ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับ ห้า จี คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ Smartphone รุ่น realme X ห้าสิบ Youth Edition จัดเต็มให้กล้อง หก ตัวในเครื่องเดียว ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับ ห้า จี คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง realme กำลังพัฒนา Smartphone รุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นต่อยอดจากรุ่น realme X ห้าสิบ ที่มีชื่อว่า realme X ห้าสิบ Youth Edition นั่นเองครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลเกี่ยวกับกล้องถ่ายภาพของ Smartphone รุ่นที่ว่านี้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลชุดนี้ถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวหลุดในประเทศจีนรายหนึ่งครับ โดยระบุว่า Smartphone รุ่น realme X ห้าสิบ Youth Edition จะมีกล้องถ่ายภาพมากถึง หก ตัวในเครื่องเดียวเลยทีเดียวครับ โดยมีกล้องหลัง สี่ ตัวที่มีความละเอียดตามนี้ครับ สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล และให้กล้องหน้าแบบคู่ที่มีความละเอียด สิบหก ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนสเปคอื่นๆของ Smartphone รุ่น realme X ห้าสิบ Youth Edition นั้น จะรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้า จี และคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี หรือ MediaTek Dimensity แปดร้อย เนื่องจากเป็นชิปเซ็ตตัวรองท็อปที่รองรับเครือข่าย ห้า จี เหมือนกันทั้งสองตัวเลยครับ และจะรองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัว Smartphone รุ่น realme X ห้าสิบ Youth Edition ในเดือนเมษายนนี้ครับ เพราะ Smartphone รุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน ที ซี ที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ